เบลล่า ราณีกับภาพกุมมือใคร เบลล่า ราณีกับภาพกุมมือใครบางคน แต่แฟนคลับแชร์เบื้องหลัง บอกเลยพีคมาก ยังคงถูกจับตามองทุกความเคลื่อนไหวสำหรับนางเอกซุปตาเบลล่า ราณี ที่นับตั้งแต่กลับมาใช้สถานะโสดอีกครั้งในรอบ 9 ปี หลายคนก็ให้ความสนใจทุกครั้งที่เบลล่าออกมาโพสต์ในโซเชียล และต่างก็พร้อมใจเข้าไปส่งความห่วงใยและกำลังใจให้อย่างมากมาย ล่าสุดอินสตาแกรม @ployandbella ของเบลล่าและพี่พลอยผู้จัดการส่วนตัวก็ได้โพสต์ภาพน่ารักน่ารักของนางเอกสาว คล้ายกุมมือใครบางคนอยู่ พร้อมส่งยิ้มหวานละลายใจ โดยแคปชั่นเขียนว่ายิ้มค่อยๆ แค่เธอยิ้มค่อยๆ หัวใจก็ลอยไปแสนไกล งานนี้แน่นอนว่ามีแฟนๆ ต่างคอมเมนต์แซวกันสนั่น อาทิทำไมภาพออกมาดูโรแมนติก แอบได้ feel แฟน ยิ้มหวานตรึงใจ แค่ยิ้มก็พอ อย่างไรก็ตาม แม้เบื้องหน้าจะมี feel โรแมนต์แต่เบื้องหลังที่แฟนๆ ไปขุดมาแชร์ บอกเลยว่าพีคมาก เพราะกว่าจะได้ภาพสวยๆ หวานฉ่ำขนาดนี้ บอกเลยว่าไม่ง่ายทำเอาหลายคนที่ได้เห็นต่างขำและเอ็นดูไม่ไหวจริงๆ